อ้าวพี่ใหญ่กลับรถให้พี่ใหญ่ไปก่อนพี่ใหญ่รถหนัก <laughs> พี่ใหญ่ขนดินหินปูน อยู่ในซอยเนี่ยมีแต่พี่ใหญ่งั้นน่ะเต็มไปหมดเลยพี่ใหญ่มาขนดินขนหิน ทั้งวันเลย พี่ใหญ่วิ่งเที่ยวเรา ดูที่แต่ละคันมีแต่คันใหญ่ๆ พี่ใหญ่วิ่ง อิฐหินปูนดินเหรอพี่ใหญ่ วิ่งกันสนั่นหวั่นไหวในซอยเนี้ย <laughs> ออกแล้วเนี่ย มารับงานแล้วก็จะออกไปแล้วเนี่ย เดินทางกลับแล้วพี่ใหญ่มารับงาน วิ่งกันทั้งวันนะวัน ทั้งรถพ่วงหกล้อสิบล้อ ถ้าเจอพี่ใหญ่เราไปไหนไม่ได้ต้องวิ่งตามก้นไปเรื่อยๆ วิ่งตามหลังพี่ใหญ่ไปเรื่อยๆ โอ้พี่ใหญ่ หยุดด้านหน้าประมาณสี่คัน <laughs> พ่วงสอง หกล้อสองสี่คันเลยจะแซงก็แซงไม่ได้หรอกต้องตามหลังพี่ใหญ่ไปเรื่อยๆ อืม ในซอยแบบนี้แซงไม่ได้ วิ่งตามหลังพี่ใหญ่ไปเรื่อยๆโน่นพี่ใหญ่ อยู่ตังโค้งนู่นนะ อ่าพี่ใหญ่ก็สวนทางเข้ามาอีก วิ่งกันทั้งวันล่ะพี่ใหญ่ <laughs> วิ่งมาเอางานกันทั้งวันนะ วิ่งในซอย แซงไม่ได้ต้องตามหลังพี่ใหญ่ไปเรื่อยๆ มองไม่เห็นทางเลยเห็นแต่ก้นพี่ใหญ่ <laughs> พี่ใหญ่ก็ขยันวิ่งนะวิ่งกันทั้งวันนะในซอยเนี่ยวิ่งมาเอางานอ่ะ ดูดิสวนเข้ามาก็มี รถสวยมากเลยรถสีสันสีสันสวยงามรถพี่ใหญ่เขาอะสีสันสวยงามมาก อ้าวแซงหน้าพี่ใหญ่ได้ไหมสามคันสี่คันเรียงแถวไป เอาพี่ใหญ่แซงไปก่อนหนึ่งคัน <laughs> จะแซงไม่ได้ติดมอไซค์ข้างหน้าต้องวิ่งตามหลังก่อน วิ่งตามหลังพี่ใหญ่ไปก่อนใจร้อนไม่ได้อยู่ในซอย อืม มอไซค์ข้างหน้าแซงไม่ได้ โอ้แซงไม่ได้เลยรถหนัก พื้นที่จำกัด พี่ใหญ่เขาวิ่งมาเจอกันพอดีไงสี่คันรวดเลย ก็เลยต้องวิ่งตามหลังกันไปเรื่อยๆ ใช่ป่ะสวนกันทั้งวันน่ะพี่ใหญ่เรา ทั้งพี่ใหญ่ทั้งน้องเล็กทั้งกลาง <laughs> โอ้โห นี่ก็พี่ใหญ่ พี่ใหญ่เลยแซงไม่ได้เลยพี่ใหญ่เราโอ้โห สวยงามมาก อ่ะพี่ใหญ่ไม่ขึ้นเนินแล้วพี่ใหญ่ตรงไปละพี่ใหญ่ขึ้นเนินไม่ไหวพี่ใหญ่วิ่งตรงไปข้าง เราก็อ่ามีพี่ใหญ่คันนี้วิ่งออกขวา